สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel มาดามณัชญ์คนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาถึงผู้ที่เกิดราศีพฤษภแล้วค่ะ ราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาถึง สิบสี่ มิถุนา เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แต่ก่อนอื่นมาดามต้องขอออกตัวก่อนนะคะว่าเสียงแหบแห้งมากเลย เป็นมาวันนี้ก็เข้าวันที่ห้าแล้ว พอไปออกอีเวนท์ที่เยาวราชนะคะ งานไชน่าทาวน์ดูดวงไปเกือบหนึ่งร้อยดวงแล้วต้องไปพูดแข่งกับเสียงสิงโต แล้วก็เสียงงิ้วด้วย มันก็เลยเส้นเสียงอักเสบ ตอนนี้กินยาแล้ว กินน้ำมะนาวกินสารพัดยังไม่หายดี แต่ก็ต้องมาทำคลิปให้ทุกๆคนดูกันก่อนนะคะ เอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภในช่วงเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เราจะใช้ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนในการพยากรณ์ พยากรณ์แบบ สิบสอง ราศี โดยใช้แผ่นธรรมศิลป์เป็นการกำหนดตำแหน่งต่างๆ ขออนุญาตชาวราศีพฤษภทุกท่านขอเป็นตัวแทน จับโดมิโนแทนคุณ เราจะดูกันสิบ เอ่อ แบบจักรราศีต้องเปิดทั้งหมด สิบสอง ชิ้น ระหว่างนี้มาดามก็ขอพูดประชาสัมพันธ์หน่อยนะคะว่าสำหรับใครที่สนใจเช็คดวงกับมาดาม หรือบางคนมีทักเข้ามานะคะ ไปที่ Facebook ค่ะ Facebook มาดามก็จะชื่อเดียวกับ เอ่อ ใน YouTube เลยนะคะ คือมาดามณัชญ์คนอ่านดวง ทัก inbox ไปนะคะ ช่วยแจ้งนิดนึงนะคะว่ามาจาก YouTube สนใจดูดวง บางครั้งอาจจะตอบช้าสักนิดนึง เป็นเพราะว่ามาดามงานเยอะนะ มีว่างปุ๊บก็จะรีบตอบให้ทันที หรือใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์แปลกศาสตร์ใหม่ ศาสตร์ไพ่โคโคโลโน มาดามจะเปิดสอนวันที่ สิบ มีนา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้แล้วค่ะ เป็นศาสตร์ที่มาดามคิดค้นขึ้นเองนะคะ เอาละค่ะ มาดูกันนะคะว่าชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไร ในตำแหน่งตนุนะคะ ตัวตนได้ แปดเจ็ด แปดเจ็ด ก็บอกว่าชาวราศีพฤษภเอง ถ้าคิดจะทำอะไรในช่วงนี้นะคะ หรือเป็นช่วง หรือหมายถึงว่าชาวราศีพฤษภเองเนี่ย จะได้รับกัลยาณมิตรที่ดีในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ จะมีคนจะได้จะมีเพื่อนที่ดี มีกัลยาณมิตรที่ดี คอยให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนเรา หรือแม้กระทั่งตัวเราเอง ถ้าคิดจะทำอะไร อาจจะเป็นช่วงของการใจนักเลง กล้าได้กล้าเสีย กล้าคิดกล้าทำ กล้าตัดสินใจ หรืออาจจะหมายถึงการที่เรียกว่า คุณเป็นคนที่ทำอะไรมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง โดยเฉพาะถ้าเป็นผู้ชายโชคดีนิดนึง จะมีผู้หญิงคอยเกื้อหนุนคอยสนับสนุนหรือคอยช่วยเหลือ แต่สำหรับถ้าเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ย ก็จะต้องเหนื่อยด้วยตัวเองนะ ต้องทำอะไรต้องลงไปคลุกคลีกับสิ่งที่คิดจะทำด้วยตัวเอง แล้วก็ให้ระมัดระวังการที่เรียกว่าเราอย่า อย่าแข็งจนเกินไป ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม อย่าแข็งจนเกินไป ศัตรูของคุณจะเป็นเพศเดียวกันนะคะ จะมาในลักษณะของการเป็นมิตรเลยทีเดียว บางครั้ง ต้องบอกเลยนะคะว่าบางครั้งคุณต้องระมัดระวัง ความใจปั้มของคุณ ความที่รักพวกพ้องของคุณ โดยที่บางทีเนี่ยมันเหมือนเราตาบอดไปข้างนึงนะ กับการรักพวกพ้อง จนลืมดูว่าบางทีคนที่เราสนิท หรือคนที่เราคิดว่าเขาคือคนของเราพวกของเรา แต่บางทีเขาไม่ได้คิดว่า เราคือคนของเขา เราคือพวกของเขา เขาอาจจะมาเป็นศัตรูกับคุณก็ได้ ถ้าเกิดว่าเรามีอะไรที่ดีเกินหน้าเกินตาเขามากเกินไปนะคะ ก็อันนี้โดมิโนเตือนให้ระมัดระวัง ให้อีกอย่างหนึ่งสำหรับชาวราศีพฤษภ สิ่งที่ดีที่สุดน่ะคือการรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน อย่าแข็งจนเกินไป เป็นคนที่มีความกล้า เป็นคนที่มีความเก่ง เป็นคนกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจอย่างที่มาดามบอกก็จริง แต่การอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นการที่ผูกมิตรได้กับทุกคน แล้วคนที่คิดร้ายกับเราเขาจะหาจังหวะทำอะไรเราได้ยาก แต่การที่เราแข็งเนี่ยเขาอาจที่จะหาจังหวะทำอะไรเราได้ง่ายกว่านะคะ มาดูถึงว่า <coughs> การเงินของชาวราศีพฤษภบ้าง การเงินในตำแหน่ง กระดุมพระได้สามสอง เขาบอกว่ามีเงินเข้ามาหลายทิศหลายทางนะ หรือบางคนมีเกณฑ์ของการได้รับมรดกจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือบางคนอาจจะได้รับเงินโดยเสน่หา หรือบางคนที่มีความเดือดร้อน ให้นึกถึงผู้หญิงเข้าไว้ดวงนี้ดวงนารีอุปถัมภ์นะคะ คุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม คำว่านารีอุปถัมภ์ไม่ได้หมายถึงจะต้องไปอุปถัมภ์ผู้ชายอย่างเดียวนะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วมีความเดือดร้อนทางด้านการเงิน ผู้หญิงที่มีศักยภาพเหนือคุณเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณก็ได้ แต่ต้องมีฐานะที่ดีกว่านะ มีฐานะที่ดีกว่า มีเอ่อศักยภาพที่เหนือกว่าคุณ อย่างเช่นเป็นหัวหน้างานคุณ เขาก็สามารถช่วยเหลือคุณได้ แต่จะเป็นการช่วยเหลือแบบแค่เพียงชั่วครั้งชั่วคราว ไม่ได้ช่วยบ่อยๆนะคะ เดือดร้อนมาพึ่งพาได้เป็นบางครั้งบางคราวเท่านั้น <coughs> แต่สำหรับเอ่อ ชาวราศีพฤษภเอง ใน ในตำแหน่งการเงินได้สามสองนั่นหมายถึงว่าตัวคุณเองก็เป็นที่พึ่ง โอ้ยเสียงหาย ก็ตัวคุณเองก็เป็นที่พึ่งสำหรับคนในครอบครัวนะคะ อาจจะหมดเงินหมดทองไปกับลูกหลานบริวารนะคะ เป็นคุณเป็นคนมีนิสัยชอบดูแลเป็นคนเอ่อรักครอบครัวเพราะฉะนั้น อาจจะหมดไปกับตรงนี้ได้หรือบางคนก็อาจที่จะหมดไปกับตำรับตำราการเรียนอยากเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมได้ด้วยเช่นกันนะคะ <coughs> ขออภัยนิดนึงนะคะมันเจ็บคอ ถ้าถามว่ามีการเงินเข้ามาดีไหมบอกได้เลยว่าการเงินเข้ามาดีนะมีรายได้ดีเข้ามาแต่มันมีเรื่องเสียเงินจากการที่ต้องคอยช่วยเหลือ นะคะตำแหน่งต่อมา เอ่อตำแหน่งสหัชชะสหัชชะพี่น้อง พี่น้องที่เป็นลูกพี่ลูกน้องหรือญาติพี่น้องกันหรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงที่สนิทสนมกันนะคะหรือหรือหมายถึงเอ่อการเดินทางก็ได้สิ่งแวดล้อมสังคม สังคมรอบๆข้างตัวคุณนะคะมองคุณว่าคุณเป็นคนอย่างไร ได้แปดสี่ แปดสี่ในที่นี้เขาบอกว่าเขามองว่าคุณเป็นคนพูดจาเอะอะโวยวายโผงผางหรืออาจจะพูดจาออกแนวนักเลงนักเลงสักนิดนึงนะคะกล้าพูด เอ่อหรือพูดแข็ง พูดไม่ค่อยได้คิดนะคะไม่ได้คิดก่อนที่จะพูดออกไปไม่ได้ตรึกตรองให้ดีก่อนบางทีปัญหาเรื่องคำพูดของคุณปัญหาอาจจะมาจากคำพูดคำจาของคุณที่พูดออกแนวเหมือน เหมือนจริงๆเราไม่ได้คิดว่าเราพูดแบบนักเลงแต่ลักษณะการพูดของเราเนี่ยคนฟังแล้วฟังดูว่าเราพูดเหมือนออกแนวนักเลงเกินไปนะคะ แต่ถ้าถามถึงเรื่อง เอ่อ พี่น้อง พี่น้องเพื่อนฝูงพึ่งพาไม่ได้นะต้องบอกก่อนเลย พี่น้องที่ เป็นลูกพี่ลูกน้องหรือพี่น้องที่สนิทสนมกันพึ่งพาไม่ได้พึ่งพาแล้วก็จะเกิดปัญหากันอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันหรืออาจจะมีคำพูดคำพูดคำจาที่ทำให้เรารู้สึกบั่นทอนจิตใจหรือถ้าเกิดว่าเราเดือดร้อนแล้วเราไปขอความช่วยเหลือก็อาจที่จะต้องมีการที่จะต้องทำสัญญิงสัญญากันหรือบางทีต้องบอกว่าพี่น้องมาพึ่งพาเรา เราต้องทำสัญญิงสัญญาให้มั่นเหมาะนะไม่งั้นเนี่ยจะมีการโกงเกิดขึ้นแม้กระทั่งเพื่อนฝูงด้วยเช่นกันเพราะเราเป็นคนรักพวกพ้อง อาจที่จะต้องถูกขอหยิบขอยืมได้แต่ถ้าเราไปพึ่งพาเขา เขาก็ไม่บางทีอาจจะไม่ได้ให้ความช่วยเหลือเรานะคะเขาก็จะรู้สึกว่าเขาเองเขาก็ยังแย่อยู่ แต่ถ้าถามถึงยวดยานพาหนะ ยวดยานพาหนะในที่นี้เขาบอกว่า เออจริงๆแล้วยวดยานพาหนะก็ดีอยู่นะแต่อาจที่จะต้องดูแลก่อนออกเดินทาง จะส่งถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลคือนึกจะไปไปเลยไม่ได้ตรวจเช็คหม้อน้ำไม่ได้ตรวจดูน้ำมันเบรกน้ำมันเครื่องยะลมยางมันจะไปมีปัญหาตามทาง เท่านั้นเองนะคะ ตำแหน่งต่อมาพันธุพันธุคือความสัมพันธ์ในครอบครัว ครอบครัวก็พ่อแม่นะคะ พ่อแม่หรือ ลูกหลาน หรือลูกเราหรือแม้กระทั่งสามีภรรยากันก็ได้นะคะ หรืออาจจะหมายถึงสถานที่อยู่อาคารที่พักอาศัยเจ้าที่เจ้าทางเป็นอย่างไรนะคะ ได้สามแปด สามแปดในที่นี้เขาบอกว่า คนในครอบครัวคุยคุยกัน มักใช้ การเอ่อมักจะคุยกันเอะอะโวยวายเสียงดังแต่ถามว่ารักกันดีไหมจริงๆก็เป็นก็รักกันดีเข้ากันดีอยู่นะคะแต่เป็นคนใจร้อน ก็เรียกว่าเป็นครอบครัวใจร้อนเลยว่าได้พูดกันเอะอะโวยวายเสียงดังหรือบางทีก็อาจจะมีการที่คุยแล้วเกิด ไม่ลงรอยกันก็จะใช้ใช้เสียงดังใช้การข่มกันไม่มีใครยอมใครแต่ถามว่าเป็นรักกันดีไหมจริงๆในครอบครัวรักกันดีอยู่นะนะคะ อาคารที่อยู่อาศัยของเราถ้าถามว่าเจ้าที่เจ้าทางแรงไหมแรงนะมีเจ้าที่เจ้าทางดีเพราะฉะนั้นหมั่นไหว้บูชาสวดมนต์ไหว้พระขอพร กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมั่นไหว้สวดมนต์บ่อยๆนั่งสมาธิบ่อยๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองขออะไรก็จะสำเร็จถ้าถามถึงเรื่องเจ้ากรรมนายเวรคนเราเกิดมาไม่มีใครไม่มีเจ้ากรรมนายเวรมีด้วยกันทุกคนแต่ถ้าถามว่าเจ้ากรรมนายเวรตอนนี้ปล่อยเราหรือยังหรือว่าชีวิตเราจะดีขึ้นกว่านี้ไหมในช่วงนี้ถ้าเราหมั่นสวดมนต์ไหว้พระ ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วกล่าวขออโหสิกรรมอยู่บ่อยๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำจะราบรื่นมากยิ่งขึ้น นะคะจะราบรื่นราบรื่นมากยิ่งขึ้นต้องขออภัยนะคะถ้าเสียงมันแบบเสียงแหบเสียงแหบจริงๆแล้วตอนนี้ นี่คือดีขึ้นเยอะแล้วนะคะต้องขออภัยมากๆเลยพูดเองยังรำคาญเสียงตัวเองเลย มาตำแหน่งปุตตะละกัน ปุตตะในที่นี้อาจจะดูบางทีรวดรวบรัดสักนิดนะนะพอลากละเอียดยิบไม่ได้ไม่ไหวเหนื่อยมากค่ะเสียงมันไม่ค่อยดีปุตตะในที่นี้ได้เก้าเก้า เก้าเก้าเรามามองที่ <coughs> มามองที่ตำแหน่งของ งานนะคะงานใหม่ๆโครงการใหม่ๆที่มีความคิดริเริ่มที่จะทำในที่นี้เขาบอกว่าคุณยังกลัวๆกล้าๆยังไม่กล้าตัดสินใจที่จะทำ มาดามก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งทำดีกว่าในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ถ้าทำมันก็ยังเป็นอะไรที่ยังไม่ ไม่มีความไม่ไม่หวือหวายังเรื่อยๆเฉยๆอยู่ หรือถ้าจะทำคุณก็จะอาจจะต้องมีหุ้นส่วนหรืออาจจะต้องมีที่ปรึกษาถึงจะดีหรืออาจที่จะในนี้โดมิโนแนะนำว่าให้ไปศึกษา เรียนรู้ในสิ่งที่จะทำเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้นให้เชี่ยวชาญให้ชำนาญก่อน จนกว่าความกลัวความ ไม่แน่ใจตัวเองเนี่ยมันหมดไปหรือมันลดน้อยถอยลงแล้วค่อยตัดสินใจทำแต่ถ้าถามถึงเรื่องลูกนะคะ ใครที่ท้องอยู่เออใครที่อยากมีลูกค่อนข้างมีลูกยากไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงจะได้ ส่วนใครที่ท้องอยู่ถามว่าจะเอ่อจะคลอดปกติไหมอาจจะคลอดช้ากว่าปกตินิดหน่อยนะคะอาจจะมีการล่าช้าหรืออาจจะ เอ่อเจ็บท้องนานนะคะ แต่สมัยนี้ ถ้ามีเงินเขาไม่ต้องเจ็บท้องนานกันแล้วเขาผ่าคลอดนะคะก็มีเกณฑ์ของการนี้เรียกว่าอาจจะคลอดไม่ปกติก็ได้ ส่วนถ้าถามถึงว่าแล้วคนที่มีลูกเราจะเป็นยังไงลูกในช่วงนี้อาจจะเป็นเป็นช่วงของการที่ทำอะไร เขาอาจจะต้องมาคอยให้การเราอาจจะต้องคอยให้คำปรึกษาเขานะเขาอาจจะยังไม่ค่อยกล้าตัดสินใจหรือเขาอาจจะมีความวิตกกังวลแล้วไม่กล้าปรึกษาเราเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นลูกเราเก็บตัวเงียบๆดูเฉยๆหรือดูพูดน้อยลงหรือเขากำลังมีปัญหาลองพูดลองคุยกับเขาดูเขาน่าจะมีปัญหาอะไรอยู่แล้วไม่ค่อยกล้าพูดไม่กล้าบอกเราต้องไปในลักษณะของการเป็นเพื่อนกับเขา เขาถึงจะเปิดอกคุยกับเรานะคะแต่จริงๆแล้วลูกดีลูกไม่มีปัญหาอะไร ตำแหน่งต่อมาอรินะคะอริคือการขัดแย้งหรือลูกน้องบริวารสัตว์เลี้ยง ในที่นี้ได้สี่สี่ถ้ามามองถึงเรื่องอุปสรรคต่างๆเกี่ยวกับเรื่องลูกใครที่มีธุรกิจส่วนตัวต้องพูดว่าใครที่มีธุรกิจส่วนตัวจะเป็นอย่างไรนะคะ ลูกน้องบริวารจะเป็นยังไงได้สี่สี่ลูกน้องบริวารค่อนข้างที่จะ เก่ง เก่งแล้วก็คุมยากเพราะเขาคิดว่าเขาเป็นคนเก่ง โดยเฉพาะ ถ้าคุณมีลูกน้องบริวารที่เป็นเพศเดียวกันกับคุณ คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง เขาจะอวดเก่งเหนือเราเพราะเขาคิดว่าเขาเก่ง แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็มีความรู้สึกว่าคุณชอบใช้พระเดชมากกว่าพระคุณ ชอบมาในแนวออกคำสั่งทั้งๆที่บางอย่างเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้ว <coughs> แล้วเขาก็สามารถทำออกมาได้ดีด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่ลูกน้องคุณต้องการคือการชื่นชมในความสำเร็จ ที่เขาทำแล้วคุณรู้สึกว่าเออมันทำได้โดยเราไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยให้ชื่นชมเขาบ้างเขาจะรู้สึกว่าคุณเห็นคุณค่าของเขาไม่ใช่ว่าเขาทำออกมาได้ดีแล้วคุณก็เฉยๆเออดีแล้วก็ดีแล้วอยู่ในใจแค่นั้นไม่ได้เขาจะรู้สึกว่า เหมือนไม่เห็นคุณค่าของเขา ชมเขาบ้าง หรืออาจที่จะมีเงินรางวัล หรืออาจจะมีของกำนันอะไรให้เขาบ้าง ก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เรียกว่าจะได้มัดใจลูกน้องไว้ ไม่งั้นลูกน้องเก่งนะ เพราะฉะนั้นอาจที่จะทำให้เขาอะไปจากเราได้ง่ายๆ แต่ถ้าลูกน้องต่างเพศเนี่ยจะควบคุมเขาได้ง่ายหน่อยนะคะ ตำแหน่งต่อมาปัตตนิเรามาดูเรื่องความรักกัน ได้เจ็ดหก เจ็ดหกในที่นี้เขาบอกว่าคนโสดคงต้องโสดต่อไป หรือถ้าไม่โสดก็อาจจะพบรักกับคนที่กับชาวต่างชาติ หรืออาจจะพบรักกับคนที่เคยมีปัญหาเรื่องความรัก หรือเคยเลิกลาหย่าร้างมา แล้วหันมาหาเรานะคะ หรือสำหรับใครที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ช่วงนี้ให้ระมัดระวังคำพูดคำจา หรือการที่ชอบพูดจาประชดประชันกัน ทำให้คนรักของคุณรู้สึกน้อยอกน้อยใจ มีเกณฑ์เลิกลาหย่าร้างได้จากคำพูดคำจาหรือจากการกระทำหรือจากการที่เรียกว่า พูดประชดกันอยู่บ่อยๆ พูดเหน็บแนมกันอยู่บ่อยๆ ทำให้เขามีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ แล้วไม่พูด แล้วพอถึงวาระที่แตกหักมันก็จะแตกหักแบบโดยที่เราไม่รู้จะไปแก้ตัวหรือเราจะไปพูดเคลียร์ยังไง เพราะว่าทุกคนต่างคนต่างเก็บเหตุผลของตัวเองเอาไว้ในใจแล้วไม่ออกมาเคลียร์กันนะคะ หรืออีกทีหนึ่งปัตตนิหมายถึงหุ้นส่วน ถ้าใครจะทำอะไรที่มีหุ้นส่วนมาดามแนะนำว่าชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภไม่เหมาะกับทำอะไรที่มีหุ้นส่วน เพราะว่าถ้าทำแล้วมีโอกาสเจ๊งได้นะคะ ตำแหน่งต่อมามรณะการพลัดพรากสูญเสียอุบัติเหตุหรือการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือการ เอ่อ จากลานะคะได้หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดในที่นี้ถ้าถามถึงการเจ็บป่วยก่อนให้ระวังเกี่ยวกับสายตาจอประสาทตาอักเสบ หรือจอประสาทตาอักเสบอาจจะเป็นเน้นหนักหน่อยก็ข้างข้างขวานะคะระวังเกี่ยวกับเส้นเลือดไขมันอุดตันเส้นเลือดหรือโรคกระดูกปวดข้อปวดกระดูกต่างๆปวดข้อเข่าปวดข้อตามข้อต่างๆไหล่ติดนิ้วล็อกนะคะหรืออาจจะหมายถึงการที่เรียกว่านอนไม่หลับ นอนเอ่อ เหมือนช่วงวัยทองถ้าใครวัยทองแล้วก็จะเป็นช่วงของวัยทองที่กลางค่ำกลางคืนนอนนอนยังไงก็นอนไม่หลับก็จะส่งผลทำให้เป็นภูมิแพ้ผิวหนังแบบรักษาไม่หายหรือหาสาเหตุไม่เจอระวังเกี่ยวกับเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจด้วยนะคะหรือถ้าใครที่บ้านมีกรรมพันธุ์ของการเป็นโรคมะเร็งก็มีเกณฑ์ของการเป็นโรคมะเร็งได้ ระวังเกี่ยวกับเท้าเปื่อยนะคะภูมิแพ้ ไม่ได้หมายถึงว่าต้องเป็นทุกโรคนะแต่หมายถึงว่ามีเกณฑ์โรคเหล่านี้จะมาเยี่ยมเยียนบางโรคโรคใดโรคหนึ่งก็ได้หรือบางคนอาจจะเป็นสองโรคสามโรคไปแล้วก็มีนะคะ ถ้าถามถึงคนป่วย ถามถึงคนป่วยก็ มีเกณฑ์จะเจอหมอเก่งนะคะ แต่ถ้าถามถึงว่า จะรักษาหายในเร็วๆวันนี้ไหมคนที่เจ็บป่วยอยู่ เจอหมอเก่งแต่อาจจะรักษาช้าหน่อย เสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงหน่อยนะคะ แต่ก็เจอหมอเก่งก็แปลว่าได้หายได้ได้กลับบ้าน แต่ช้านิดนึงนะคะ ส่วนถ้าถามถึงการจากลามีเกณฑ์เกิดขึ้นไหมยังไม่มีเกณฑ์เกิดขึ้นสำหรับชาวราศีพฤษภนะ ตำแหน่งต่อมานะคะ สุภะ เกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมี การเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานการได้เลื่อนแค่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือแม้กระทั่งการขึ้นเงินเดือน จะมีโอกาสได้ไหมได้ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งในที่นี้เขาบอกว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งยังไม่ได้ ผลงานยังน้อยเกินไป หรือการขึ้นเงินเดือนก็ยังไม่ได้ขึ้น เพราะเขามองว่าผู้ใหญ่มองว่าผลงานน้อยเกินไป หรือศูนย์หนึ่ง หรือศูนย์หนึ่งอาจจะหมายถึงการที่เรียกว่า เราอาจจะแข็งข้อ เราอาจจะอีโก้สูง เราอาจจะศักดิ์ศรีเยอะเกินไป บางทีเราไม่ค่อยยอมคนนะคะ มันก็เลยทำให้ใครที่จะมาช่วยเหลือใครที่จะมาผลักดันเราไม่มี มันก็เลยทำให้เรายังคงอยู่ในหน้าที่การงานแบบเดิมๆไปก่อน เพราะฉะนั้นลดอีโก้ลงสักนิดหนึ่งจะดีนะคะ ตำแหน่งต่อมากัมมะเรื่องการงานจะเป็นอย่างไรได้หกแปด หกแปดในที่นี้เขาบอกว่าการงานหน้าที่การงานของคุณน่ะจริงๆแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณทำงานแล้วคุณสามารถที่จะ คุณต้องรู้สึกได้ว่าการทำงานของคุณเนี่ย เจ้านายคุณหัวหน้าของคุณเนี่ย เขาคิดว่าคุณคือลูกน้องของเขาไหมเขาคิดว่าคุณคือคนสนิทของเขาไหม คุณจะรู้สึกว่าเขารักเราไหม ถ้าเจ้านายหรือหัวหน้างานของเรารักคุณเป็นกรณีพิเศษเขาจะแอบผลักดันช่วยเหลือคุณสนับสนุนคุณนะคะตำแหน่งหน้าที่การงานก็มีเกณฑ์ที่จะมั่นคงแต่ในที่นี้เขาบอกว่าการงานของคุณนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามคุณจะเจอคู่แข่ง เพราะฉะนั้นต้องอดทนฝ่าฟันกับคู่แข่งเพราะด้วยการที่คุณนะมีความโดดเด่นนะคะมีความเก่งมีความสามารถอาจจะทำให้ ความรู้ความสามารถของคุณไปพัฒนาทำให้การงานของคุณอาจจะถ้าทำอะไรเกี่ยวกับการที่ เอออย่างเช่น อย่างบางคนขายตรงผลงานดียอดเยอะ เหนือคนอื่นคนก็หมายคนก็หมั่นไส้อันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะคะแต่ถ้าเป็นงานประจำเนี่ยมันก็น่าที่จะมองว่า ถูกมองถูกเพื่อนร่วมงานกันมองว่าเป็นคนโปรดของคนนั้นคนนี้สิ เขาก็เลยจะแกล้งแต่ในที่นี้เขาบอกว่าคุณมีเกณฑ์โยกย้ายนะคะอาจจะมีเกณฑ์โยกย้ายหรือเปลี่ยนเปลี่ยนองค์กร เพราะฉะนั้น การโยกย้ายของคุณอาจจะ โยกย้ายไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิม แต่ในที่นี้ให้ระมัดระวังศัตรูที่เป็นเพศเดียวกันด้วยนะนะคะ ในหน้าที่การงานก็บอกเลยว่ามีเกณฑ์โยกย้ายไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิม ตำแหน่งโชคลาภลาภะนะคะ ลาภะในที่นี้อาจจะเป็นลาภลอยก็ได้ หรืออาจจะเป็นลาภเกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้ หรืออาจจะเป็นโชคลาภที่คนชอบเอาของกินของฝันของฝากของกำนันมาให้ ในตำแหน่งลาภะได้ศูนย์สี่ ศูนย์สี่เขาบอกว่าคุณจะได้โชคลาภจากการบอกต่อ จะได้โชคลาภจากเด็ก เพราะฉะนั้นนะบางทีเนี่ยถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อลาภลอยก็น่าจะให้เด็กซื้อให้ หรือไปซื้อลอตเตอรี่กับเด็กก็ได้นะคะ หรืออาจจะเอาอายุของเด็กในบ้านที่คลอดใหม่ หรือหลานคนไหนที่เราโปรดเรารู้สึกว่าเอ้ยอยากเล่น เอ่ออายุหลานคนนี้ก็ลองดูเผื่อจะได้โชคลาภนะคะ ตำแหน่งต่อมาวินาศ วินาศคือการเสื่อมเสีย <coughs> หรือสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจได้ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดเขาบอกถึงการที่เรียกว่า อืม ตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่มีความคิดความอ่านของการเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่กล้าคิดแล้วก็ตัดสินใจดี เป็นคนที่แก้ไขปัญหาได้เก่ง แต่ในบั้นปลายของชีวิตมีความคิดที่อยากอยากจะ สุขสบายนะคะ แต่ว่าตัวเราเองมีความรู้สึกว่าช่วงเนี้ยฉันทำไมรู้สึกอึดอัดจังเลย ไม่ว่าจะทำอะไรก็รู้สึกมีอุปสรรคติดขัดอึดอัดไปหมด นั่นเป็นเพราะว่า เราอาจที่จะมีศัตรูลับๆคอยแกล้งทำให้เราถามว่ารู้ไหม มาดามมองว่าน่าจะรู้นะว่าเป็นใครนะคะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่แสดงตัวแบบโจ่งแจ้งเลยทีเดียว ต่อหน้าเราเขาอาจจะทำเป็นคนดี พูดคุยกับเราดี แต่ว่าตลอดเวลาเขาจะหาเรื่องใส่ร้ายใส่ความเราทำให้เรารู้สึกอึดอัด แต่ถามว่าทำอะไรเราจริงๆจังๆทำได้ไหมทำไม่ได้นะคะ ทำไม่ได้เพราะว่า ศัตรูลับๆเนี่ย ได้ห้าเจ็ดนั่นหมายถึงการที่ว่าทำได้แค่เพียงอย่างเดียวทำให้เรารำคาญใจไม่สบายใจเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าเป็นศัตรูเปิดเผยเนี่ยศัตรูเปิดเผยทำอะไรคุณได้แน่นอนนะคะ แล้วก็ เขามีศักยภาพเหนือเราอ่ะ เพราะฉะนั้น ผู้ที่เกิด ราศีกุม เอ้ย ขออภัยผู้ที่เกิดราศีพฤษภนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องความคิดความอ่านการกระทำต้องระมัดระวังการที่รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนให้มากๆ เราอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ได้หมายถึงเรายอมคน แต่เขาจะมองถึงว่า มันจะทำให้คนที่คิดร้ายคิดไม่ดีต่อเราอ่ะ เขารู้สึกเกรงใจเราขึ้นมา จากการอ่อนน้อมอ่อนน้อมถ่อมตนของเรานะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีพฤษภแล้วค่ะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อวิทยาเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น และเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ